สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แม่หมูกับน้องดารินนะคะ ก็คือจะกลับมารีวิวกันนะคะ หลังจากที่หายกันไปนานเพราะว่าตัวแม่หมูเนี่ยแพ้ท้องแล้วก็ไม่สบายด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วค่ะ เคยรีวิวตัวไอเทมนี้ไปแล้วนะคะ ที่พันทิปค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ แต่วันนี้มาสาธิตการใช้ให้ดูว่า เครื่องผลิตน้ำเกลือฆ่าเชื้อ Blue Water เนี่ยเขาใช้อะไรกันได้บ้าง มีเครื่องเดียวสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ โดยส่วนประกอบของเครื่องนี้นะคะ ก็จะมีตัวปล่อยประจุนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องเป็นแท่นวางขวดเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ปลั๊กไฟ แล้วก็ตัวนี้เป็นขวด ตรงนี้มันจะเป็นแท่นนะคะ ปล่อยประจุไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะทำให้ไอตัวน้ำประปาเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นสารฆ่าเชื้อได้ค่ะ จะมีเป็นแบบเหยือกด้วย ถ้าเราใช้ปริมาณเยอะนะคะ ก็จะมีตัวแท่นปล่อยประจุอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นช้อนตักเกลือค่ะ อันนี้สำหรับเหยือกเอาไว้คนสำหรับตัวขวดสเปรย์โดยที่เกลือนะคะ เกลือบริสุทธิ์เนี้ยไม่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เราก็ต้องสั่งซื้อจาก ตัวแทนจำหน่าย Prince and Princess นะคะ ก็คือที่ร้าน BabyGift นะคะ นี่ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานและการดูแลรักษา อันนี้จำเป็นเลย อันนี้เป็น คู่มือการใช้งานเป็นสูตรต่างๆนะคะ ในการผสมน้ำเกลือฆ่าเชื้อมีหลายสูตรเลย เดี๋ยวเราไปเริ่ม ผลิตน้ำเกลือฆ่าเชื้อกัน สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่ใช้ลดฝุ่นละออง ภายในอากาศนะคะ เราก็จะเอาน้ำประปาเนี่ยใส่ขวดนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ แล้วกดไปที่ low mode ให้เครื่องทำงานเป็นเวลา1 นาที เอาน้ำเกลือเนี่ยมาฉีดพ่นในอากาศนะคะ ฟึดฟึดฟึด แล้วก็เช็ดน้ำนะคะ ที่ตกลงบนพื้นแค่นั้นนะคะ ฝุ่นละอองก็จะลดลง สูตรที่2นะคะ ก็เอาน้ำประปานะคะ ใส่ขวด ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ เลือกไปที่ High Mode เครื่องจะทำงานเป็นเวลา 3 นาทีค่ะ จากนั้นพอเสร็จแล้วเราก็เอาตัว Blue Water เนี่ยมาฉีดนะคะ บนพื้นผิวที่ต้องการ เช่นครอบกั้น หรือว่าจะเป็น พื้น หรือว่าจะเป็นโต๊ะ หรือว่าจะเป็นเครื่องหนังต่างๆนะคะ ฉีดไปทิ้ง 5 นาที จากนั้นก็เช็ดออกนะคะ มันก็จะลดรอยเปื้อนแล้วก็ลดกลิ่นอับด้วย หรือว่าบ้านไหนที่กลิ่นอับบนโซฟาเยอะๆนะคะ หรือว่าในรถเยอะๆเนี่ยเราก็ไปฉีดได้เลยค่ะ สูตรที่ 3 นะคะ แนะนำจริงๆ อันนี้เพราะว่าต้องทำกับข้าวให้ลูกๆ หรือว่าทำกับข้าวกินเองก็ได้ค่ะ บางทีไม่ใช่แค่มีตัว สารฆ่าแมลงนะคะ แต่ว่าพวกไข่พยาธิอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นจะต้องฆ่าเนาะ ก็คือตัว Blue Water เนี่ยสามารถทำน้ำเกลือที่เอาไว้แช่ล้างผักผลไม้ได้ค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อหรือว่าฆ่าพยาธิได้นะคะ ใส่น้ำในเหยือก 1 ลิตร ก็ใส่เกลือ 2 ช้อนค่ะ คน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 ให้ละลายนะคะ กดไปที่ low mode ให้เครื่องทำงาน 1 นาที แล้วก็นำไปแช่ผักผลไม้ แช่ทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วก็เอามาล้างออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาไปกินเลยนะคะ ไม่ใช่ ละพอแช่เสร็จก็ไปล้าง จากนั้นก็เราก็ไปทำประกอบอาหารได้เลยจ้า อีกสูตรที่ขอแนะนำฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ขจัดกลิ่นในท่อระบายน้ำใส่น้ำนะคะ ในเหยือก 1 ลิตร ใส่เกลือ 2 ช้อน กดไปที่ High Mode รอเครื่องทำงาน 3 นาทีจากนั้นเท Blue Water เนี่ยลงในท่อระบายน้ำปิดฝาท่อ ถ้ายิ่งใช้งานบ่อยๆ จะยิ่งเห็นผลมากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ4สูตรนี้ค่อนข้างที่จะ สะดวกมากๆเลยนะคะ เรามีแค่เครื่องนี้เครื่องเดียว แล้วก็มีน้ำประปา มีเกลือบริสุทธิ์นะคะ ก็สามารถที่จะทำน้ำเกลือฆ่าเชื้อได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ จริงๆมันมีเยอะมากเลยแค่แต่ว่า แม่หมูแนะนำ4สูตร แต่ถ้าใครสนใจนะคะ เข้าไปดูในเพจของ Prince and Princess นะคะ เขาจะมีโปรโมชั่นอะไรก็ลองดูในเพจนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะทำสูตรไหนนี่ในเล่มนี้นี่มีครบเลยนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยเป็น10 สูตรค่ะ แต่ว่าบางทีบางอันแม่หมูก็ไม่ได้ใช้เนาะ ยังไงฝากติดตามเพจลูดจ๋าแม่มาแล้วด้วยนะคะ วันนี้แม่กับหมูดารินไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ยิ้ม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 